ตอนนี้เราก็ มาอีกสถานที่หนึ่งนะครับเมื่อกี้ลืมดู ป้ายข้างนอกนะครับเราเข้ามาข้างหลังอาคารนะครับเป็นศาลเจ้านะ นี่ เป็นบันไดขึ้นไปอีกแล้วนะครับท่าน วันนี้เรามา adventure อย่างเดียวเลยนะครับนี่ โอ้ เป็นบันไดขึ้นไปบน <laughs> ขึ้นไปบนเขา ว้ายน้องหมามาต้อนรับ จ๊ะเอ๋ <laughs> หมาเยอะจัง โอ้โห อันนี้กี่ร้อยขั้นเนี่ย แต่นี้ก็เป็นบันไดซิกแซกนะ มันก็ยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่ โอเคไป เดี๋ยวค่อยไปดู ชื่อ ข้างหน้ากันนะครับตอนขาลง นี่นะ เป็นบันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็สูงอยู่เหมือนกันนะ มาแล้วก็ มีระฆังให้เคาะด้วย โอ้ อันนี้ก็มี ระฆัง อีกหนึ่งอันนะครับ ไหนๆมาแล้ว โอ้นะ ข้างบนลิบๆนั่นก็จะเป็น แบบศาลานะ โอ้นี่ฮะ เนี่ยเหรอ โอ้ เขาชื่อว่าอะไรครับ
นี่พรมสีนะพรมสีทิศอ่ะ
อ๋อ ผมสีทิศ
เข้าไปได้เข้าไปได้เขาไม่ถ่ายที่อื่นได้
ขอบคุณครับสอบถามไหมเนี่ย
ไม่ต้องโทรก็ได้เขาไม่ได้ฝาก
ว้าวอันนี้เรียกผมสี่ทิศนะครับนี่ โอ้สวยงามนะครับ นี่นะฮะเป็นรูปปั้น แต่น่ากลัวเนาะ สวยงามนะครับ ไปข้างนอกกัน
ในถ้ำ เจ้าพ่อสิงโตอยู่
อ๋อ ในถ้ำเนี่ยเหรอครับ โอ้ เจ้าพ่อสิงโต
จ้ะ
อ๋อนี่ครับข้างในถ้ำมีเจ้าพ่อสิงโตนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำกัน
ก็ที่เขามาไหว้ขออะไร
อ๋อ
ได้เขาขอ
ลงตรงนี้ได้เนาะ นี่นะครับ ป้าตรงนี้เขาชื่อว่าอะไรอะฮะ
ฮะ
ไอ้ที่เนี่ย
ตรงเจ เขาสิงโต
อ๋อลุงเจเขาสิงโตนะครับ
เป็นลุงเจ
โอ้
ไม่ได้ฝากแต่รอบนอก
ว้าวถึงแล้วนะครับนี่ เจ้าพ่อสิงโต อันนี้คืออะไรครับ
พ่อสิงโต ก็อยู่ด้านหลังข้างใน มีเป็นแท่นที่วางของพระ แล้วก็พญาเต่า
เนี่ยเหรอ อ๋อ นี่พญาเต่า
นี่พญานกอินทรี ต้องมาถ่ายด้านนู้นมีเห็นชัด
ใช่ทางนี้มันมืด
แต่ว่าสิงโตก็อยู่ในซอกโคนหินโคมไฟ
อิวเตียกิมบอนะ โอ้ สวยมากเลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับ ยังไม่ได้เข้าเลยเดี๋ยวค่อยๆเข้า ครับ ไปตรงนู้นมาก็ขาลาก <laughs> อันนี้คือต้นสาละนะครับนี่ต้นสาละนะครับนี่ นี่ฮะต้นสาละนะ สวยงามนะครับนี่เอาดอกเต็มเลย ว้าวแล้วนี้เราเข้ามาใน โรงเจแล้วนะครับนี่ พระสังฆจายองค์ใหญ่นะครับ อุ้ย มาเต็มไปหมด ว้าว เป็นพระพุทธรูปนะ ว้าวสวยงามนะครับ